สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีนัดกับหวยลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมของเฮามีชุดงบน้อยมานะพี่น้องเด้อ มีชุดงบน้อยมาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ ชุดงบน้อยวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ วันนี้วิ่งรูดให้ที่ 856 เด้อ ลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมหรือว่าชุดงบน้อยนะพี่น้องเนาะ ชุดงบน้อยคือหนุ่มโชคคัดมาให้เน้นๆนะพี่น้องเนาะ เน้นๆเลยไม่เยอะเนาะ มีประมาณ 6 คู่เอง โอเค วันนี้ไปดูวิ่งรูดก่อน วิ่งรูดมีตัวไหนบ้าง วิ่งรูดให้มาที่ 856 เด้อ 856 เด่นให้ที่ 8 กับ 5 รอง 6 เนาะ ตัวเจาะตัวจับคู่ก็มี 85 86 87 56 57 แล้วก็ 67 เด้อ นี่คือชุดงบน้อยลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมเนาะ 3 ตัวตรง เม็ดเดียวมี 856 เด้อ ฟันให้ 856 3 ตัวตรงตารางพารวยเนาะ หรือว่า 3 ตัวตรงตัดเล่นก็มี 856 แล้วก็ 876 856 876 สามารถเอาไปตัดเล่นเป็น 2 ตัว 3 ตัวก็ได้นะ ในตารางนี้เอาไปเป็น 2 ตัว 3 ตัวก็ได้ เบิ้ล 88 เด้อ 88 กับ 66 เด้อ เบิ้ลมี 88 กับ 66 โอเคครับผม วันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมเนาะ ปู่นาคบาทของเรา ขอพรท่านเด้อ ใครอยากปังอยากเด้งอยากรวยอยากแตก 3 ตัว 2 ตัว 4 ตัวก็ขอพรท่านเอาเด้อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ เพราะว่าเคยแตกมาแล้ว 4 ตัว 1890 เข้าจังๆเลย งวดนี้ก็เหมือนเดิม สูตรเดียวกันชุดเดียวกันเลยกับงวดก่อนที่เอามาให้เน้นงบน้อยเหมือนเดิม 4 ตัวมี 4 ตัวมีตัวไหน 4 ตัวขอให้ 8567 เด้อ 8567 โอเค 4 ตัว 8567 เนาะ 3 ตัวก็ 856 876 โอเคครับผม นี่คือลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมชุดงบน้อยเนาะ งบน้อยทุนน้อยก็เอาไปจัดกันเลย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แคปหน้าจอเอาเลยครับ แคปหน้าจอเอาเลย นี่คือลาวพัฒนาสูตรดั้งเดิมชุดงบน้อยเนาะ หนุ่มโชคจัดให้แล้วก็ตามคำขอเลย ไม่ต้องหลายตัวเนาะ ขอมาก็จัดไป ขอให้ทุกคนเอาไปทำเป็นการบ้านพิจารณาเอานะครับ ว่าชอบตัวไหน นี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยลาวเนาะ สนับสนุนให้เล่นรัฐบาลเท่านั้น ไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โอเคครับผม ตามนั้นเลยเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวจะรีบไปลงให้ไม่ทัน เพราะว่าฝนตกแรงมากเลยพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแฮงๆ ก็เลยมาลงให้ช้าเนาะพี่น้องเนาะ มาลงให้ช้าไปยัง เพราะว่าฝนตกแฮงในพายุเข้า กว่ามันสิหยุดได้ก็เลยตั้งโดนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม มื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะพี่น้อง ขอให้ทุกคนรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เงินเต็มกระเป๋าอุ้งตุงทุกคนเลยเนาะ เงินแล่นเข้าเต็มกระเป๋าอุ้งตุงเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ แคปหน้าจอเอาแล้วใช่ไหม โอเคครับผม แคปหน้าจอแล้วก็จะรีบไปลงให้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ